บาดแน่ เกิดกับตายนายกับข้า ก่อกันมา ตลกจอม โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อเมืองบ่ตายนั้นบ่พ่อแม่นหาได้กะบ่มี นี่ที่น้อเพิ่นยังว่าตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่น เล่นเห็นพวกดังละครนังน้อแม่น้อ แม่ท้องล้วนเอ้ยแนวโมนั้นใส่หยังก็แสดงกันแต่งเองให้เป็นเรื่อง บาดคุณแม่ท้องล้วนสีสุขนี่แล้ว ตายจนมืดตายจนเสียง เหลืออยู่เพียง แต่สาดเอาแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ตายจากโลกตายจากเต้าจากของเขาที่แต่งมา แม่เอ้ยแม่มาตายไปแล้วโลดบ่คือตั้งแต่ตอนเจ้าไปกา ยังมีมือสิกลับมายังมีมือสิปืนตื่น แม่เอ้ยแม่บาดปะไทยเงินเอินเพิ่นไปหาเที่ยวข้างก็ยังคงนอกไว้มา แม่ท้องล้วนเอ้ยคันว่าแม่ไปไหน ยังสิได้กลับมา คันนี้แม่ไปนะยังสิได้กลับบ้าน เกินบาทรมันหายแนวว่าแม่เฮามาตายบ่มีมือสิเปิ้นเตือน ไปเด้ พอประมวลเอ้ย พอส่วนเอ้ยแม่ของเฮาบ่มีมือว่าสิเปืนขึ้นมาได้ดอกดังหลัง แม่เอ้ยแม่ท้องวันเอ้ย โลกของแม่มาคิดหันตั้งแต่ขังแม่ ญาติพี่น้องของแม่ มาคิดเห็นตั้งแต่ขันแต่ข้าวก่อนมาทันตายเด้อ เคยอาศัยไพ่เพียงเปิงกันกยันสวย ตั้งแต่ข้าวว่าทันมวยการ งานแมวบ่ขานก่อนอ โอไทยเอ่ยสมัยเอ่ย บัวไหลเอ้ยมากินนอดเดโนตั้งแต่ก่อนเคยกินข้าวดอกความฟ้าเคยกินปลาดอกความถ้วยเคยกินกล้วยดอกความหมี แม่ท้องล้วนเอ้ยลูกของแม่บ่ว่าสิเป็นประมวลบุญส่วนอุทัยสมัยบัวไหลจิตหอดหลายตั้งแต่กิ่งแต่ลูกแม่ยังเป็นเด็ก แม่เอ้ยแม่ยังบายแพ้ผาดกะผาดมีอยู่มี บัวไหลกินบ่เป็น อีแม่ อังล้วนก็ยังปอน สมัยนั่งสมัยนอนบ่หลับตัวเจ้าก็ยัง กอมอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ถนอมเลี้ยงประมวลบุญส่วนอุทัยสมัยจนว่าใหญ่ ยามลูกแม่นั้นใหญ่แล้วมาไต่จ้อยจากลูกไป นี่ยังปล่อยตั้งแต่พอเกินกับลูกลูกนี่ละไว้ ให้หำละกำว่าเด้น้อ หาความสุขบ่ มี เลยแต่เจ้าตายไปแล้ว ตกกลางเกินลูกกับฝันยันนา กลางเว้นมา ลูกกะเบิ่งตั้งแต่ลูกแม่ท้องล้วนเอ้ย แม่เอ้ยแม่ลูกของเจ้านั่นแม่ ลูกผู้ใหญ่ลูกผู้กลางยกมาจูบข้างขวา สมัยบัวไหลยกลูกแม่ขึ้นมาจูบข้างซ้ายบ่ายแล้วก็เราบ่อยากวาง ในแม่นี่พอเกินกับลูกลูกจิตหอดเจ้าหลายจังได้พาลูกสาวลูกเคย ลูกซ้ายลูกสะใภ้ได้สร้างอุทิศส่วนกุศลหา ให้แม่มา ร้องรับกส่วนบุญน้ำด้วย ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อแม่ท้องล้วนสีสุขเอ้ยแม่นว่าวิญญาณเจ้า เนาเรียนน้อยกะตาม ยาอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่อยู่หน้าโลกเหลือปากปลายโถเจ้าดอกรับปัง ว่ามาเด้อ มาเด้อ แม่ท้องล้วนสีสุขเอ้ยแม่นวิญญาณของเจ้า มาทางกำเดียนให้กะตามสร้างอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่มาบ่เห็นรูปร่างดอกพงเสือกะบ่เตรียม เดือว่าในแม่นี่เป็นมือแม่นมาใจ แนวใดใดพอเกินกับลูกลูกของเจ้ากะได้หามาคบกันแต่งมารอทาน ว่ามาเด้ อีพ่อ อีแม่เอิ้นใส่กันแน่เด้อ มาเด้อแม่ท้องล้วนเอ้ย โอ้ยน้อแม่ในแม่นี่กันแม่มาฮอดแล้วแม่ก็อย่าได้ย่านในเดินผ่านมาทางไหน อย่าไปมัวเมาลอกกันโยตามใจหัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวนมัน สิคำเด้อแม่เด้อ แม่ท้องล้วนเอ้ยมาฟังเทศฟังธรรมน้ำพวกลูกและเต้ากันของเจ้าอย่าอยู่ดน แม่เอ้ยแม่กันจะมาหอดน้ำให้เจ้าไต่กว่ามาเด้อละแม่กันจะมาหอดให้อย่าไปสนมนป่ายาคา ขันจะมาทางหน้าอย่าไปสนมนป่าเขา แม่เอ้ยแม่ไอ้แม่มารอกินข้าว บ้านข้าวลูกสาวน้อยบ่ไหลนางลูกเจ้า แต่ง แม่เอ้ยแม่อยากกินออมอยากกินแกงแนวใดเองลูกไส้ใหญ่ลูกไส้กลางลูกเคยใหญ่ลูกเคยกลางลูกเคยลางลูกสาวผู้น้อยกายกูสู่แนว ในแม่นี่ดวงวิญญาณแม่ต้องล้วนก็สิมาดอกถึงแล้ว เสียงแซวแซวญาติพี่น้องกระสมเสินลูกของเรา ลูกซ้ายลูกไข่ลูกสะใภ้ลูกเขยลูกสาวกำลังลุกขึ้นหาไฟมาผูกแขนไปเด้น้องอีพ่อเอ๋ยอีแม่เอ๋ย ในแม่นี่เอาไฟมาคล้องแขนหลวงพ่อไว้เป็นตัวแทนกันเด้อแม่เป็นตัวแทนที่แม่ท้องล้วนพวกปนหมดหมอดเมียนกันตายเทียมนอกจากป่า ว่าโวนอกันแม่นมาถึงแล้วก็สิไหวพระพรแก้วพระพรใส่เบิ่งจักหน่อยสิไหวในอีแม่ล้วนผู้เล่าหมดหมอดเมียนกันไปแล้วว่าเต้ามาสาธุเด้อเด้อละแม่กันแม่นเจ้าตกทุกข์ไกลพ้นจากทุกข์ดอกนี้เด้อกันไม่แม่ถึงสุขไกลสุขยิ่ง ยิ่งกระสมดังใจปองให้ได้ไปเมืองแม่นโอ้ ย สู่สวรรค์บนฟ้าเทวดามาล้อมกันเป็นแถวทันทีบุญจะมีมากล้นกุศลสร้างจึงแม่นหลายแม่ท้องวันเอ้ยศาสตร์ที่มาไว้หน้าพระสิอ่านลงมาโปรดกันไม่โทษเจ้าบ่มี ก็มาเป็นเมียของอีพ่อเกินแล้วมาเป็นแม่ของลูกเต้าดังเขาแน่เด้อเจ้า หนึ่ง หนึ่ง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 เอ แม่ เอ้ย เมดเราไปพอสิผูกแขน กันเมดแล้วก็สิเศร้าเด้อกับท่านเมดกะถ่าอยู่เฝ้ามาเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยน้องเอ้ยน้อง อาไว้พ่อในคุณแม่ ท้องล้วนเรียบร้อยสิแถมไม่พ่อเกินเบิ่งกันนะตลอดลูกและเต้ากันของเจ้ากระดังกัน สาธุเด้อพ่อเกินเด้อการทำบุญมือนี่ไก่ซาตึง ตึงกะให้ดังปง ปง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 ดังปงปงฟ้ากระดังในเมืองไทยแน่เด้อได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงใจป่าให้พระลาน้ำโยกุศลโซโลกทรงสมประสงค์ลูกด้านกันดีได้ดอกดังไม้ ลูกของคุณพ่อเกินคุณแม่ท้องล้วนนอนความจะพันพ่อเพพายพวกโมเจ้านอนงายจะพันละพ่อเพเป่าตึงมือเจ้ากระเป๋าเจ้าล้วน แต่ง โอ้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  แล้วพี่น้องนั่งอยู่นี่ก็คือดังเดียวกันเดเมเด้อผู้เป็นท่านไปแล้วให้ไหลขึ้นไหลกว่าเก่าผู้เป็นท่านบาทหนึ่งก็ดีท่าน20 บาทก็ดีผู้เป็นท่าน100 บาทก็ดี หรือผู้บ่ท่านได้ท่านก็ดีหรือผู้เริ่มเงินยืมเงินน้ำหมูมาทานก็ดี ยืมกันแล้วก็คืนเงินให้กันแน่ จ้าถูกจะให้ได้ถามเด้อ ถ้าจีถามมาแล้วถ้าเธอบัดเสวาเด้ อ้าวน้อแม่กันแม่เจ้าท่านบาทให้ไหลขึ้นโพลาสาวแม่สาธุ อันโยมแม่โยมพ่อบ้านน้อยโอบนท่านเศร้าให้ไหลเข้าเป็นรอยสาธุ แม่เอ้ยแม่กันพอได้ท่านลอยให้ไหลเข้าเป็นพันสาธุ เมื่อนี้พอท่านเงินพันมาท่านมีจากคนอยู่ คิดต่อลูกอีแม่ท้องล้วนพอเป็นเจ้าภาพนั่งใจไล่โยนี่พ่อสิได้บ่แบ่งพันเอา ไอ้จิใจก็กันละว่าลูกอีแม่เฮานี่ ลูกไผ่ก็ได้ลูกไส้ก็ดี ลูกสาวลูกเขยก็ดี ลูกในเปียง บ่มีที่แบ่งพันผู้ใดมีกระจกออกมาก่อนกระเด็ดจะงานกันเอาล่องเบิงนั่งเบิงสละ แม่เอ้ยลูกเจ้าน่ะกำลังจกได้แม่เด้อถ่าซะก่อนแม่ ลูกไผ่หรือลูกสาวกับบ่จักดอกลูกไผ่แต่แท้ละให้มา บัดนั้นจังคอยเอาน้ำกันกระเด็ดตัวเจ้าสิยากหยังนั่งสักลากอยู่นั่นถือพวกละร้อยท่านตัว โอ้ยถ่าอยู่เด้อ แม่เอ้ยผู้ใดผูกแขนเจ้าผู้ละร้อยละร้อยก็ดีดอกแม่แต่ว่าผูกแขนพันเดียว ผูกผู้ละพันกับพันก็ดีละ เจ้าเฮ็ดไว้ให้อันไหนก็มีแต่เจ้าแนวเดียวตัว บัดให้อีแม่ มาผูกแขนผู้ละเศร้าละเศร้า อีแม่ต้องด่วนรับบ่ได้ ป้อนลงนี่เมื่อเดือน โอ้ยเนาะแม่ลูกของแม่บ่ได้ผูกตั้งแต่ปลาย ผูกเงินน้ำโยดอกแม่ เงินพันนี้ผู้ข้าสิบ่ใส่ดอกสิไปอัดกรอบไป มางวดหน้าก็จะมาอ้างนี่แหละเด้อลูกอีแม่ต้องล้วน ท่านน้ำแม่มาสันเด้อ สัญญานะ บัวไล อ้าวเนาะแม่เมื่อนี้ลูกของแม่ตกทุกคนเด้อท่านมาเมื่อนี้จำกันแล้วผูกแขนแม่กากแล้วคิดหอดแม่เฮาหลายบายจะตังมาทาน ละว่าเงินคำแบ่งเพิ่นได้เอามาให้เป็นปัจจัย 3,000 บาทแม่นบ่ ถ้ามาดนั่นกะพันถ้ามาดนี่กะพันแม่นบ่ ถ้ามาดนี่ห้องแอกแอกก็ได้พันน้ำหมูโอ้ย เอาจักว่าจังซี่ข่อยผู้อื่นเป็นผู้ว่าสักกะไข่ข่อยเมื่อย อันผู้ว่าก็ได้จักสองเนี่ยกะไข่เนาะแม่นบ่พอสวัย อ้าวท่านเท่าไหร่กะบ่ว่าดอกแม่จ๋า ท่านไปแล้วจะได้บกเกินหาดจะได้ขาดเกินวังสัพพะกะลังอะไรเต็มดอกดังเก่าให้บุญคนเอี่ยมแม่ท้องล้วนนี่ตุ้มโลกเต้ากันไปนาอยู่สำบาย แม่เอ๋ยแม่ไว้พรให้ลูกเจ้าแน่ยามมาโลกหมู่เจ้าทำกันค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายดอกแม่เด้อ นี่ ขายเป็ดย่างไก่ย่างสตางนั่นในลังโฮมขายขนมข้าวต้มผัดปีแตงโมที่กระโปงขนมปังกระตัวกระเด็กกระเด็กก็จิกระละต้องนะขายใส่หน้านี่ขาเสียไหมเงินในไหล ลื่นลื่นลื่นข้าวทองเจ้าโพละแสน200,000 300,000สาธุ สี่สองแน่เด้อ หนึ่งเอาละเนาะเนาะแม่มือนี่จังมาสมควรแล้วเนาะได้ดีก็ได้ว่าสิได้ลาพวกพี่น้องกันงานหนาพนังรออาจจะมีงานหนางานหลังมา โอ้ยให้โทรหา จานสำรองแน่เด้อแม่เด้อ หรือว่าสั่นเบิ่งยูทูบก็ได้เบอร์กะโยหันกะละอีได้อีแม่ เบอร์มหาช่วงโชติจิรวัฒนาเมธีเบอร์อาจารย์สำรองกากมีแต่ว่าบ่ขึ้นง่ายโดนโดนกะจังขึ้นโตเจ้าผัดบ่เห็นคันว่าสั่นเอากระดาษกับปากกามาเด้อแม่เด้อสิมาเขียนมาโนดสิบอกเบอร์โทรไว้คันบ่สั่นโทรศัพท์ก็ได้ยกขึ้นมากดกดกดน้ำย้ำฉันบอกกดครบแล้วก็โทรออกแน่เด้อโทรออกแล้วก็เมมไว้ดอกแน่เด้อผู้ลังคนประสงค์ใส่ว่าสิเมมไว้ใส่ปฏิว่ากับเมมไว้โทรศัพท์นั่นละแม่ เมมไว้ว่าจังใดอ้าวก็เมมไว้ว่านี่แม่นเบอร์พระอาจารย์สำรองว่าสันตัว แต่ขอร้องอย่างหนึ่งขอร้องอย่างบัดเตขอร้องห้าม เมมไว้บาเบอร์ที่รัก มันสิยากโพโยเฮียน ครับไปนี่ฮะแล้วเทียผัวตรวจโทรศัพท์สนักว่าเบอร์บักใดอยู่เนี่ย อ้าวกดเอาจดเอาเด้อเบอร์โทรจานสำรอง บ่ไรแม่กับท่านทวนไม่เด้อ โทรเด้อแม่โทรโลดแม่โทรเดี๋ยวนี้ก็ได้โทรเด้อแม่หรือสิโทรยามเช้าดอกยามแลงกะบ่ว่าจานสำรองก็สินั่งรับตอนคอยถ้ารอรับสายฮัลโหลไปโทรมาเป็นจังสันฮะนี่ไปมันระบบสั้น <laughs> ไปโทรมาน้อง แม่เอ้ยแม่บัดนี้จังมาสมควรแล้วเสียลาอะไรไปก่อน ลาก่อนเด้อญาติพี่น้องนอก น้ำ จังพบกันแล้วล่ะนะ สัตทา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ นาโอ้ยน้อยน้อมน้อม